สวัสดีค่ะพบกับอีเม่อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเมนูชื่อว่าแกงเขียวหวานไก่นะคะ ก็วันนี้นะคะช่วงเที่ยงพอดีตรงของเมเม่นะคะ วันนี้นะคะนี่คือส่วนผสมการทำของแกงเขียวหวานไก่ค่ะ ใส่เครื่องลงไปนะคะ ใส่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 ลงไปแล้วก็ใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องแกงเขียวหวาน แล้วก็ใส่กะทิลงไป แล้วก็ตั้งไก่ลงไป แล้วก็ให้มันสุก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 หลังจากนั้นก็ปรุงแต่งด้วย ไอ้น้ำตาล ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปอย่างที่เห็นนะคะ ให้มันเดือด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 หลังจากนั้นก็รอนะคะ แล้วก็พอเครื่องโอเคได้ที่แล้วก็คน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 หลังจากนั้นก็ใส่พริกลงไปจ้า ดูขั้นตอนวิธีการทำก็ง่าย ๆ มากเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณแค่ 15 นาทีเท่านั้นค่ะ ง่ายแป๊บเดียว แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามภาพเลยค่ะ ตักใส่ถ้วยค่ะ กินค่ะ อร่อยมากค่ะ ฟินเวอร์เมนูนี้นะคะ ชื่อว่าแกงเขียวหวานไก่ เสร็จแล้วจ้าของเมเม่ค่ะ เข้าครัวกับเมเม่ค่ะ